สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ นาวาอากาศเอกคงฉัตรเกศสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ปฏิบัติงานนะคะโดยช่วยกันสร้างบ้านให้กับนายสถิตสูงรหัส ผู้ประสบอัคคีภัย ถูกไฟไหม้บ้านได้รับความเสียหาย ณ บ้านเลขที่ 168 หมู่ 1 บ้านโนนทอง การปฏิบัติงานดังกล่าวก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน คลายทุกข์ สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ณ ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลในการป้องกันการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยลงพื้นที่ไปยังร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ แต่ชุดตรวจของเราก็ยังได้ให้คำแนะนำในเรื่องการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัย ชาและชาพลัส เพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ พร้อมกับเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ และสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ต่อไปนั่นเองค่ะ ไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ